จะมาทอดกรอบปลาฉิงฉางกันจ้า ตั้งน้ำมันร้อนแล้วก็ใส่กระเทียม ตามด้วยปลาฉิงฉาง ใส่ทั้งตัวทั้งหัวเลยจ้ะ มีประโยชน์แคลเซียมทั้งตัวจ้า อันนี้เราก็จะได้เลยจ้า สะเด็ดน้ำมันก่อนจ้า สะเด็ดน้ำมันเลยเราก็จะเติมความหอมหวานหรอยด้วยน้ำตาลนิดหน่อยจ้า นี่จ้ะ ได้แล้วจ้า ปลาฉิงฉางทอดกรอบ